สวัสดีครับ มาพ้อกับผมอีกแล้วผู้จัดการบ้านนอกพามาเฮ็ดกินอีกแล้วครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาทำลาบปลานะครับลาบปลา ผู้ใดก็เคยกินเนาะครับแต่ว่าสิลาบจั่งใด ให้ปลานี่บ่มีกลิ่นคาวเนาะครับมามาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบของเรามีปลาขาวจากเขื่อนเลยนะครับ แล้วก็หัวข่าครับเฮาหัวข่ามาจี่ไฟเลยครับหัวข่าต้องเน้นว่าเป็นหัวข่าที่แก่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสับเนื้อปลาละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ สับให้ละเอียดเลยครับพี่น้อง สับสับจนเนื้อปลาละเอียดนะครับ นี่ สับ ให้เต็มที่ไปเลยครับ เอาให้ละเอียดละเอียดเลยครับให้บ่มีก้างเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาข่าที่เราจี่แล้วนะครับ มาหั่นๆนะครับต้องเน้นว่าเป็นหัวข่าที่แก่จัดเด้อครับเพราะสิมีกลิ่นหอมครับสิดับกลิ่นคาวปลาได้ดีที่สุดก็คือหัวข่าแก่ๆนี่แหละครับ นี่ครับเราสับใส่เนื้อปลาให้ละเอียดอีกตามเคยครับ หลังจากนั้นเรากระเทียมมาผัดให้หอมแล้วก็เนื้อปลาลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่สิบ่มีกลิ่นคาวเลยครับกลิ่นกระเทียม เจียวกับ หัวข่าแก่นี่ โอ้สิเฮ็ดให้มันหอมขึ้นมาทันทีเลยครับลาบปลาเรา หลังจากนั้นเราก็มาหั่นหอมนะครับนี่ ต้นหอมผักชีล่ะครับสะระแหน่นะครับ หั่นเลยครับนี่ หั่นซอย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 เลยครับสะระแหน่กำลังงามครับพี่น้อง มะนาวครับ เอามาปรุงรสเลยครับเกลือลงไปก่อนเลยครับนี่เนื้อปลาที่เราร่วนจนสุกเรียบร้อยนะครับ พริกป่นนะครับลงไปครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับนี่ขัวใหม่ๆหมดเลยเด้อครับพี่น้องจังสิได้หอมครับนี่เครื่องลาบของเรานะครับ เครื่องปรุงลาบนะครับ พริกป่นกับข้าวคั่วนะครับแล้วก็ผงชูรสครับลงไป ผงนัวนะครับ แล้วก็มะนาวลงไปครับสองซีกเลยครับมะนาวนะครับเพิ่มความเปรี้ยวนะครับเราบ่ได้เปรี้ยวแห้งนะครับเอาเปรี้ยวๆนิดหน่อยพอกลมกล่อมนะครับ คนๆให้เข้ากันเลยครับพี่น้อง คนๆให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งครับอันนี้ ชิมเบิ่งรสชาติได้ที่ก็โอเคแล้วครับ นี่หอมซอยลงไปเลยครับหอมซอยที่เราซอยไว้นะครับลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับพี่น้องวันนี้ โอ้ นี่ครับนี่คือลาบปลาของเราซ้ำนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับบ่ยากครับ สูตรนี้ผู้ใด อยากก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับรับรองว่ามีกลิ่นคาวครับเนื้อปลานี่สิหอมเลยครับ หอมหัวข่ากับกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เนาะครับ รับรองครับแซ่บครับเมนูนี้ครับ นี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อู้สุดยอดเลยครับพี่น้องลาบปลานะครับสำนี้ก็สุดยอดแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับสวัสดีครับ